สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน Channel YouTube Petr Boat นะครับมาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับมาดูข่าวลือจากฝั่งของสื่อเยอรมันกันหน่อยดีกว่าครับเขาบอกว่าเชลซีเล็งจะล่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในกรณีที่วืดเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นะครับจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวมารอฟังกันได้รวมไปถึงอัชราฟฮาคิมีน่าจะชัวร์แล้วครับ 99% น่าจะแห้วครับเขากำลังจะไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็เดี๋ยวมีอนาคตของบิลลี่กิลมอร์มาฝากด้วยเช่นกันแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันนะครับยาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองเสียถ่ายสะดุดเป่งไม่ออกนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อช่องทางเดียวกันเลยนะครับนอกจากนี้ครับเสื้อช่องของ Petr Boat V3 นะครับเปิด pre-order กันอย่างต่อเนื่องปิด pre วันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะครับคอนเซปต์ฉลองแชมป์ยุโรป 390 บาทส่งฟรีนะครับเปิด pre มา 3 วันยอด pre 300 กว่าตัวแล้วครับขอบคุณทุกการสนับสนุนมากสั่งซื้อได้ 2 ช่องทางตามด้านบนนี้เลยนะครับ Line @peterboat.cfc หรือว่าแชทเพจ Petr Boat ก็ได้นะครับไม่ทำซ้ำแน่นอนครับจะให้ทุกรุ่นเป็น limited นะครับแม้ว่าตอนรุ่น 2 ดูโอเยอรมันคนจะ request เข้ามาหลัก10นะครับบอกขอทำซ้ำขอทำซ้ำหน่อยแต่ว่าไม่ทำแล้วครับผมนะ โอเคนะครับไปดูผลยูโรกันดีกว่านะครับสรุปผลยูโรกันหน่อยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหดุเดือดกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับเตะกันแบบ สุดมันนะครับเริ่มกันที่กลุ่ม F ก่อนละกันนะครับกลุ่ม F เยอรมันเจอกับฮังการีครับนัดนี้ทัพอินซีเล็กเล่นแผน 3-4-3 เหมือนเดิมส่งอันโตนิโอ รูดิเกอร์กับ Kai Havertz ลงเป็นตัวจริงเกมรับของเยอรมันวันนี้พลาดกันเองเยอะครับเช็คไลน์กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนาที 11 เนี่ยเจอฮังการีนำไปก่อนครับจากอดัมซาไลแล้วก็ครึ่งหลังครับนาที 67 นะครับเยอรมันมาตามตีเสมอจนได้ครับเป็นจังหวะที่มัสฮุมเมลโขกจังหวะแรกแล้วก็บอลเนี่ยไปเข้าทาง Kai Havertz นะครับก็เลยกระโดดโหม่งซ้ำอีกทีนึงเข้าไปตามตีเสมอเป็น1-1ครับนัดที่แล้วฮาแวร์ตซ์ก็ยิงได้นัดนี้ก็ยิงได้แต่เหมือนที่บอกไปครับว่าเกมรับเยอรมันพลาดกันง่ายๆครับนาที 68 ครับโดนนำอีกแล้วครับจากอัตรัสชาเฟอร์นะครับซึ่งเกือบจะแพ้ด้วยครับเกือบแพ้ด้วยแต่ว่าช่วงท้ายเกมเลออนโกเรสกานะครับมายิงกู้ชีพได้สำเร็จนะครับเสมอไป2-2 ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับผลงานของเยอรมัน3นัดก็คว้าไป4แต้มนะครับนัดแรกนี่ก็ แพ้ฝรั่งเศสมานัดที่ 2 ชนะโปรตุเกสได้แล้วก็นัดนี้เสมอกับฮังการีไป2-2นะครับสถิติของ Kai Havertz ในนัดนี้นะครับมีโอกาสยิง 4 ครั้งมากสุดในเกมแล้วก็ยิงตรงกรอบ 2 ครั้งมากสุดในเกมครับดวลกลางอากาศชนะ 1 ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ 1 ครั้งเข้าปะทะสำเร็จ 1 ครั้งแล้วก็วางบอลยาวสำเร็จอีก 2 ครั้งด้วยกันนะครับก็แสดงความยินดีกับ Kai Havertz อันโตนิโอ รูดิเกอร์แล้วก็ตีโม Werner ด้วยนะครับที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันครับอันนี้ก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับทางฝรั่งเศสเจอกับโปรตุเกสนะครับน่าดูมากๆนัดนี้พี่เต้ครับตัวจริงเหมือนเดิมครับแล้วก็เกมนี้เหมือนแข่งยิงจุดโทษครับจุดโทษเยอะจัดนะครับโปรตุเกสนำก่อน 1-0 จากโรนัลโดแล้วก็ฝรั่งเศสตีเสมอ 1-1 จากเบนเซม่าจุดโทษเหมือนกันนะครับแล้วก็ครึ่งหลังครับเบนเซม่าหลุดกับดักล้ำหน้าไปยิงคมกริบนะครับให้ฝรั่งเศสขึ้นนำ2-1 แต่เข้ามาโดน 2-2 จากโรนัลโดอีกแล้วนะครับเป็นจุดโทษนะครับซึ่งท้ายเกมเนี่ยโอ้โหฝรั่งเศสน่าชนะครับแต่ว่ารุยปาตริซิโอเหนียวจัดๆนะครับเซฟกระจุยครับ จบเกมครับคู่นี้ก็เสมอกันไปแบบสุดมันเหมือนกันฮะ2-2 ก็กอดคอกันเข้ารอบไปนะครับเรียกว่าทั้งฝรั่งเศสโปรตุเกสเยอรมันเข้ารอบด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าแชมป์กลุ่มนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับโชคดีฝรั่งเศสไม่ต้องเจอกับอังกฤษพี่เต้นัดนี้นะครับเข้าปะทะ3ครั้งตัดบอล2ครั้งมากสุดในเกมเคลียร์บอล1ครั้งเลี้ยงบอล1ครั้งแล้วก็วางบอลยาวสำเร็จไป3ครั้งนะฮะ จากกลุ่มนี้ครับไปดูกลุ่มของสเปนกันบ้างดีกว่านะครับสเปนอยู่ในกลุ่ม E เจอสโลวาเกียไฟบังคับว่าต้องชนะนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ส่งพี่เดฟลงตัวจริงด้วยครับตอนแรกเหมือนสโลวาเกียจะยันอยู่ครับโมราต้าพี่แกยิงจุดโทษไม่เข้าแต่ยังดีครับที่หลังจากนั้นรัวเป็นชุดครับถล่มทางสโลวาเกีย 5-0 ครับลูกแรกมาตินดูบราฟกา own goal แบบไม่น่าเชื่อครับว่าจะ own goal เฉยๆเลยนะครับแล้วก็มาได้จากลาปอปาโบลซาราเบียเฟรนตอเรสแล้วก็ยูรัตคุชกา own goal จบเกมสเปน 5-0 เข้ารอบในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่มเพราะว่าสวีเดนเขาชนะโปแลนด์ 3-2 ครับนัดนี้เลวานยิง 2 แต่ก็ไม่เพียงพอนะฮะไปสรุปกันหน่อยครับว่าทีมไหนที่ผ่านเข้ารอบบ้างนะครับคือคู่ที่มันเนี่ยก็คือกลุ่มของโปรตุเกสเมื่อคืนนะครับโปรตุเกสเยอรมันฝรั่งเศสในกลุ่ม F เนี่ยโอ้โห 5 4 4 แล้วก็ 2 คู่เสมอ 2-2 หมดเลยทีมที่เข้ารอบนะครับมาสรุปกันนะครับนัดต่อไปนะครับเบลเยียมเจอกับโปรตุเกสครับบิ๊กแมตช์ครับ แล้วก็อิตาลีเจอกับออสเตรียฝรั่งเศสเจอสวิตเซอร์แลนด์โครเอเชียเจอกับสเปนสวีเดนเจอกับยูเครนนะครับแล้วก็อังกฤษเจอกับเยอรมันครับบิ๊กแมตช์เหมือนกันฮอลแลนด์เจอกับสาธารณรัฐเช็กแล้วก็เวลส์เจอกับเดนมาร์กนะครับนี่คือ ทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็แก๊งอันดับ 3 ที่ดีที่สุด 4 จาก 6 ทีมก็ตามนี้ครับโปรตุเกสเช็กสวิสแล้วก็ยูเครนเฉือนกันนิดเดียวครับสโลวาเกียเนี่ยไปโดนเยอะไปหน่อยครับไม่งั้นก็มีโอกาสเข้ารอบนะฮะโอเคยูโรผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่ข่าวซื้อขายกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับก็เห็นคนแชร์กันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ถามผมเข้ามากันเยอะผมก็เลยลองหาข่าวดูก่อนนะครับก็เข้ามาเจอลิงก์ของ Sport Mo แล้วพอเข้าจาก Sport Mo ปุ๊บยอดเยี่ยมครับเขามีการอ้างอิงจากเว็บ Sport One สื่อของเยอรมันผมก็เลยเข้าไปอ่านเนื้อเต็มๆครับของทางเว็บไซต์ Sport One มาแล้วว่าเขาเขียนข่าวนี้ยังไง Sport One ครับสื่อเยอรมันเขาบอกว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับแอบมีความคิดครับอยากจะย้ายทีมจริงๆนะเพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยถูกถามเรื่องเรอัลมาดริดแล้วภรรยาของเลวานก็ตอบว่าก็ไม่แน่นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราค่อนข้างชอบลาลิก้า เบื้องต้นบาเยิร์นไม่มีความคิดที่จะขายเลวานในซัมเมอร์นี้ครับสัญญาปัจจุบันเหลือถึงปี 2023 แต่เอเย่นนะครับอย่างปีนี่ซาฮาวีของเลวันดอฟสกี้ไม่มีปัญหาครับหากจะลองช่วยเจรจาให้นักเตะได้ย้ายทีมอีกครั้งแม้ว่าฝั่งบาเยิร์นยืนกรานครับซัมเมอร์นี้ไม่ขายก็ตามฤดูกาลหน้าพอมีความเป็นไปได้เพราะว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์จะมีค่าฉีกสัญญา75ล้านยูโรอาจจะยอมปล่อยเลวานแล้วไปแย่งฮาแลนด์เหมือนกับที่ผมรายงานไปเมื่อวานถูกไหมครับแต่จะต้องแย่งกับเชลซีของโทมัสทูเคิลเหมือนกันนอกจากนี้ครับท่อนนี้แหละที่พูดถึงเชลซี เขาบอกว่าเชลซีเองก็แอบสนใจโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อยู่เหมือนกันทีมของโทมัสทูเคิลกำลังมองหากองหน้าแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องการเงินเชลซีไม่ได้มีปัญหาครับเขาเขียนบอกเลยว่าเชลซีมีความสามารถด้านการเงินเพียงพอที่จะระดมทุนซื้อเลวันดอฟสกี้ได้ อันนี้คือฝั่งของ Sport One ส่วนฝั่งของบิลนะครับบิลบอกว่าเลวันดอฟสกี้มีโอกาสเป็นเป้าหมายกองหน้าเบอร์หนึ่งของเชลซีซัมเมอร์นี้ทันทีถ้าวืดเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นะครับนี่คือรายงานจาก2สื่อ สปอร์ตวันบอกว่าสนใจอยู่เหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าเชลซีมีเงินเพียงพอครับที่จะซื้อเลวันดอฟสกี้ได้ส่วนบิลบอกว่าถ้าวืดเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เกิดดอร์ทมุนด์เขาไม่ขายขึ้นมาเพราะล่าสุดใกล้ตกลงกับแมนยูเรื่องเจดอนซานโชได้แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ขายฮาแลนด์ขึ้นมาบิลเลยบอกว่าเลวันดอฟสกี้จะกลายเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งทันทีนะครับซึ่งถ้าถามว่าได้เลวันดอฟสกี้เอาไหมไม่เอาก็บ้าแล้วครับ ระดับเลวันดอฟสกี้นะครับผมให้เขาเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้นะครับแต่ ถึงแม้จะเอาแต่ผมว่ายากมากครับ เพราะเหมือนที่บอกไปครับว่า บาเยิร์นมิวนิก เขายังมีสัญญากับเลวานอีก2ปี แล้วบาเยิร์นถ้าเสียเลวานเขาหาคนมาแทนไม่ได้ครับคือทีมระดับบาเยิร์นไม่ได้ขายสตาร์กันง่ายๆอยู่แล้วนะครับบางทีอาจจะต้องรอหมดสัญญาหรือว่า swap deal อะไรพวกนี้เลยซึ่งยากมากครับที่คุณจะไปล่าเลวานมาก่อนคือถ้าเกิดว่า มีกองหน้าในตลาดที่ทางบาเยิร์นมองว่าทดแทนได้แล้วระดับไม่ได้หนีกับเลวานเยอะโอเคอันนั้นก็ไม่แน่เพราะเลวาน30กว่าแล้วแต่อันเนี้ยบาเยิร์นเขาหาตัวแทนไม่ทันครับซัมเมอร์นี้แล้วว่ากันตามตรงฟอร์มของเลวานแม้จะ30กว่าแต่ยังเป็นฟอร์มระดับ World Class เหมือนเดิมครับผมว่ายังไงซะบาเยิร์นไม่น่าจะยอมปล่อยครับ บาเยิร์นไม่น่าจะยอมปล่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อให้เอเย่นพยายามผลักดันเพียงใดก็ตามแต่ถ้าบาเยิร์นเขายืนกรานแล้วผม ว่ายากส่วนในเรื่องของค่าตัวเนี่ยผมว่าแม้จะ30กว่าแต่ฟอร์มเลวันดอฟสกี้ขนาดนี้ ผมว่าถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันนะยูโรถึงแม้ทีมจะไม่ได้ไปต่อแต่ก็เล่นใช้ได้ครับเลวันดอฟสกี้ครับในยูโร ผมว่า30กว่าแต่ก็ไม่ต่ำกว่า70ล้านว่ะ ผมรู้สึกแบบนั้นนะครับเกี่ยวกับเลวันดอฟสกี้แล้วถ้าถามว่าเชลซีสนใจจริงไหมผมว่าก็มีมุมสนใจครับเพราะว่าแมตต์ลอยังเคยเขียนชื่อเลยว่าพวกบรรดาตัวเลือกทางเลือกถ้าไม่ได้ฮาแลนด์เนี่ยจะเอาใครบ้างแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เคยมีชื่อของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เหมือนกันเพียงแต่ยากครับยากที่นี้ผมว่าผมใช้คำว่าโอกาส ถ้าให้ตีเป็น 100% นะ ผมให้มากกว่าแฮร์รี่เคนนิดนึงคือแฮร์รี่เคนเนี่ยมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ครับระหว่างเชลซีกับสเปอร์ผมเลยให้ไม่ถึง 10% แต่ของเลวานผมอาจจะเป็นสัก 15% ครับ 15% ครับถ้าได้เอาอยู่แล้วครับระดับเลวานดอฟสกี้แต่ยากมากครับที่จะไปคว้าตัวนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่เบื้องต้นผมว่าก่อนที่เชลซีจะโฟกัสเลวานนะเอาฮาแลนด์ให้จริงจังก่อนครับลองคุยกับฮาแลนด์ก่อนครับเพราะว่ายังไม่ได้แบบยื่นข้อเสนอเข้าไปแบบเป็นทางการเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไปจริงจังกับฮาแลนด์ก่อนแล้วถ้าเกิดพลาดฮาแลนด์ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงที่คนถามเข้ามานะครับอันนี้มีคนถามเข้ามาจริงๆว่าสมมตินะถ้าบาเยิร์นบ้าจี้ยอมขายขึ้นมาคิดว่าเลวานมีความคิดอยากมาเชลซีไหมคือเบื้องต้นภรรยาเขาพูดเองว่าอยากไปลาลิก้าแต่เอเย่นของเขาปีนี้ซาฮาวีมีความสัมพันธ์ดีกับเชลซีมากครับคนนี้เป็นคนพาเสี่ยหมีมาเทคโอเวอร์เชลซีด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่แต่บาเยิร์นไม่น่าจะยอมขายครับ ไปดูเรื่องของอัชราฟฮาคิมีกันบ้างดีกว่านะครับก็ เฮลซะแล้วล่ะสินะครับก็รายงานกันสื่อดังมากันครบแล้วครับอันเจโล มาเกียนเต้นะครับคนนี้ของสกายอิตาเลียนะครับเขาก็บอกว่าฮาคิมิตัดสินใจแล้วครับว่าจะเซ็นสัญญากับ PSG 5 ปีส่วนฮาแลนด์ยังเป็นเป้าหมายหลักของเชลซีในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ตอกย้ำชัดเจนสุดคือฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ โรมาโน่บอกว่าอินเตอร์มิลานกำลังรอให้ PSG ปรับปรุงข้อเสนอราว70ล้านยูโรแบบรวม add-on นะครับเพื่อปิดดีลคว้าตัวอัชราฟฮาคิมีตอนนี้มันเป็นเรื่องของเวลาแล้วครับหลังจากนั้นฮาคิมีคาดว่าจะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงข้อตกลงส่วนตัวไม่มีปัญหาบรรลุกันถึงปี 2026 confirm ฮาคิมีต้องการไป PSG นะครับก็ อันนี้ผมว่าเชลซีน่าจะวืดสัก 95-99% แล้วครับเกี่ยวกับอัชราฟฮาคิมีถามว่าเสียดายไหมนะครับที่ไม่ได้เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่วางเอาไว้ตอนแรกจริงๆก็เสียดาย เสียดายครับ เพราะว่าฮาคิมี่ก็เป็นวิงแบ็คขวาตัวท็อปถ้าดูจากฟอร์มณตอนนี้นะครับ แล้วก็โทมัสทูเคิลอยากได้จริงๆ แต่ถึงแม้ผมจะเสียดาย แต่ผมจะเสียใจมากกว่าครับ ถ้าเชลซีไปเล่นเกมบ้าจี้ตามเปแอสเชครับ ผมดีใจด้วยซ้ำครับ คือเสียดายเข้าใจไหมครับ ผมเสียดายในฝีเท้าของฮาคิมี่มาก แต่ผมจะเสียใจเหมือนกันถ้าเชลซีไปบ้าจี้ยอมจ่าย 70-80 ล้านยูโร เพื่อวิงแบ็คขวาคนเดียว ผมว่ามันไม่ make sense ครับ แล้วมันก็แพงไปอ่ะผมว่าแฟนเชลซีรู้สึกแบบเดียวกัน รู้สึกว่าเสียดายที่ทูเคิลไม่ได้เป้าหมายเบอร์หนึ่ง แต่ถ้าต้องจ่าย 70-80 ล้าน เพื่อวิงแบ็คขวา ทั้งที่เรามีแผนจะเอากองหน้ากับกองกลางด้วยเนี่ย ผมว่าหลายคนก็เซ็งครับ ถ้าต้องไปจ่ายแพงขนาดนั้น 70 ล้านยูโร ถ้าตีเป็นปอนด์ก็ประมาณ 60 ล้านปอนด์ อันนี้ก็แพงติด top 3 ของเชลซีได้เลยเหมือนกันนะครับ ถ้ายอมจ่ายเงิน rate ราคาประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ผมพูดมาเสมอครับว่าถ้าเปแอสเชเขากล้าจ่ายตามที่อินเตอร์เรียกร้อง ก็ต้องยอมครับ ต้องยอมครับ เสียดายแต่ไม่เสียใจครับ อันนี้ไม่ได้องุ่นเปรี้ยวนะ ไม่ได้องุ่นเปรี้ยวนะครับ คือถ้าองุ่นเปรี้ยวก็คือเอ้ยฮาคิมี่มันไม่เก่งหรอกจะไปเอามันทำไม อันนี้เขาเรียกว่าองุ่นเปรี้ยว แต่อันนี้มันไม่ใช่องุ่นเปรี้ยวเพราะเรารู้สึกแค่ว่าเราเสียดาย แต่เราก็ดีใจที่สโมสรบอร์ดบริหารของเรา ตัดสินใจได้เฉียบเพียงพอที่จะไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัวไปกับตำแหน่งวิงแบ็คขวาครับ ก็ เก็บเงินไว้ครับ เอาไปซื้อเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ให้ได้นะครับสำหรับมารีน่าบรูซบัคปีเตอร์เช็คนะครับ รีบไปลุย รีบปิดดีลกันให้ได้ ผมยังไม่ได้ใช้ว่าคำว่าวืด 100% นะ เพราะวงการฟุตบอลทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้ เกิดเชลซีบ้าจี้ เปลี่ยนใจขึ้นมานี่ฮานะครับ แต่เบื้องต้นผมว่า 95-99% น่าจะเสร็จปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วนะครับสำหรับอัชราฟ ฮาคิมี ส่วนราฟาเอล วารานครับ เมื่อวานนี้มีรายงานจากแอตเลติกครับ นักข่าวชื่อว่าอดัม คราฟตันนะครับ แล้วก็มาร์ค คารีนะครับเขารายงานบอกว่าวารานเหมือนจะอยากหาความท้าทายใหม่ครับ อยากย้ายออกจากเรอัลมาดริด แล้วก็เหมือนกับทางฟลอเรนติโน เปเรสครับ แจ้งให้กับทางซินดินซีดานทราบนะครับว่าวารานอยากหาความท้าทายใหม่อาจจะต้องขายครับ เพราะว่าเหลือสัญญาแค่ปีเดียวไม่งั้นเสียฟรี แล้วนักเตะไม่มีแนวโน้มจะต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่จะขายก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมแอตเลติกบอกว่าเชลซีกับแมนซิตี้ให้ความสนใจอยู่เหมือนกันครับ แต่ยังไม่ได้จริงจังมาก ตอนนี้แมนยูดูมีแนวโน้มมากที่สุด ฝั่งของเปเรสหวังว่านักเตะจะทำผลงานในยูโร 2020 ให้ดี เพื่อโก่งค่าตัวต่อไป เขายืนยันชัดเจนนะครับว่าแมนยูจริงจัง แต่ว่าเชลซีกับซิตี้ยังไม่ได้จริงจังในวารานเท่าไหร่นะครับ ไปดูบิลลี่กิลมอร์ครับ อันนี้รายงานจากเลียมทูมี่ครับ นักข่าวสายเชลซีครับ เขาก็บอกว่า บิลลี่กิลมอร์มีแนวโน้มสูงครับว่าจะย้ายไปอยู่กับนอริชซิตี้ด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลน่าจะดีลเสร็จในสัปดาห์หน้านะครับอันที่จริงมีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจซึ่งตอนนี้นอริชกำลังลุ้นอยู่ครับว่าจะได้หรือเปล่าแต่ยังมั่นใจนะว่าจะได้กิลมอร์ไปร่วมทีมสาเหตุที่เชลซีให้ไปนอริชก็เพราะว่ากุนซือคือแดเนียลฟาเก้ครับชาวเยอรมันเคยคุมดอร์ทมุนด์ชุด 2 มาก่อนด้วยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโทมัสทูเคิลและทูเคิลก็มองว่านอริชก็เล่นแผนใช้มิดฟิลด์คู่กลาง 2 คนเหมือนเชลซีนั่นทำให้กิลมอร์น่าจะไม่ต้องปรับตัวเยอะครับแล้วก็ปี 2022 ค่อยกลับมาเชลซีก็ได้ ปัจจุบันเหลือสัญญา 2 ปีครับแผนอยู่กับเชลซีระยะยาวอยู่แล้วแล้วก็ก่อนจะปล่อยยืมตัวเดี๋ยวเชลซีน่าจะจัดการต่อสัญญาฉบับใหม่ก่อนนะครับก็ถ้านักเตะอยากลงเล่นแบบต่อเนื่องผมว่าหนทางนี้ถือว่าโอเคครับ ปล่อยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วผมว่า 1 ปีผมว่าเพียงพออะสำหรับ พรสวรรค์ของบิลลี่กิลมอร์ที่จะลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงของเชลซีในปี 2022 ผมว่ามีโอกาสครับ มีโอกาสนะครับในปี 2022 นะครับขอให้ปลายยืมตัวแล้วก็โชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดครับสำหรับบิลลี่กิลมอร์นะครับแล้วก็ในข่าวของกิลมอร์นะครับแต่ว่าคนละสื่อนะอันนี้เป็น The Guardian โดยนักข่าวเจคอบสไตเบิร์กนะครับเขาบอกว่าพอกิลมอร์กำลังจะย้ายยืมตัวสล็อตมิดฟิลด์มันว่างหนึ่งครับเราเหลือโควาซิตจอร์จินโญ่กองเต้ เจคอบสไตเบิร์กบอกว่าเชลซีจะรอดูฟอร์มรูเบนลอฟตัสชีกกับบากาโยโก้ครับในช่วง pre-season ก่อนเพราะว่า2คนนี้ปล่อยยืมตัวมาถูกไหมครับจะกลับมาดูก่อนทูเคิลจะขอดูฟอร์มก่อนซึ่ง ลอฟตัสชีกอยากสู้ต่อส่วนบากาโยโก้คือทูเคิลก็จะขอดูก่อนนะแต่ว่าทิศทางคือน่าจะย้ายครับแล้วก็เชลซีกำลังหาทีมซื้อบากาโยโก้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันไปแต่ผมว่าแฟนเชลซีส่วนใหญ่น่าจะคิดตรงกันนะครับว่าปล่อยยืมกิลมอร์กับไปซื้อดีแคนไรซ์มาสิมันก็ลงสล็อตเดียวกันแล้วก็ดีแคนไรซ์เป็นมิดฟิลด์เชิงรับสลับกันเล่นกับเอ็นโกโลกองเต้ก็ได้ ตามนั้นครับก็รอดูกันครับบิลลี่กิลมอร์น่าจะยืมตัวค่อนข้างแน่นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ผมอีกครั้งนะครับทั้งยาถ่าย123นะครับแล้วก็ยาธาตุจอมทองด้วยนะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับอุดหนุนมาปีเตอร์โบ๊ทมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวจะมีสปอนเซอร์เจ้าใหม่มาด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับแล้วก็ฝากอีกรอบหนึ่งครับเสื้อนะครับ V3 ครับของช่อง Petr Boat นะครับคอนเซปต์ Champions of Europe สั่งซื้อได้ 2 ช่องทางตามด้านบนเลยนะครับราคาก็ตามนี้เลยแต่ว่าเบื้องต้นคือ390 บาทส่งฟรีนะครับปิด pre แล้วก็จะไม่ทำซ้ำแน่นอนครับตอนนี้ pre มา 3 วันคนสั่ง 300 ตัวแล้วนะครับโอ้โหเฉลี่ยวันละ100สุดยอดมากขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย